สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะขอ แนะนำวิธีการพิจารณาพระหล่อโบราณ ในแบบที่ อาจารย์หลายๆท่าน ก็ใช้อยู่นะครับผมเองก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอด สำหรับผมผมเรียกว่า ศิลปะเชิงช่าง นะครับศิลปะเชิงช่าง พระที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็น พระหล่อโบราณ เนื้อทองผสม เหลืองอมเขียว ซึ่งเป็นสไตล์ของหล่อโบราณก่อนปี สองพันห้าร้อย ก็จะเป็นเนื้อโลหะเหลืองอมเขียวแบบนี้ พระประจำวันชุดนี้เป็นของท่านเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ นะ สร้างราวปีพศสองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสี่ประมาณนี้ เอาพวกเราดูในเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเบื้องต้น โลหะหล่อโบราณเนี่ย ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับนี่ เหลืองอมเขียวนะแต่วันนี้จะเน้นก็คือเน้นเรื่องศิลปะเชิงช่างนะครับถ้าเราสามารถเข้าใจเรื่องศิลปะเชิงช่างได้เนี่ย โอกาสที่จะโดนเก๊มีน้อยและโอกาสจะได้พระแท้ราคาถูกเนี่ยมีสูง นะครับ เบสิกก็คือ เป็นการเทหล่อหุ่นเทียนตีตีเทียน ตีหุ่นเทียนหน้าเดียวนะครับ กดหุ่นเทียนออกมาแล้วก็ต่อช่อชนวนชนวนเทียนเนี่ยต่อช่อข้างล่าง ต่อที่ช่อข้างล่างนี่นะครับ ต่อออกมา แล้วก็ทาดินขี้วัวนะครับ หลายสิบรอบ แล้วก็เข้าดินไทยเข้าเข้าดินเบ้า แล้วก็จึง จึงอุ่นอุ่นอุ่นเบ้าที่อุ่นเบ้าเนี่ยอุ่นเบ้าเนี่ยให้เทียนเนี่ย ละลายออกนะครับแล้วจึงเทหลอมหลอมโลหะเทลงไป ทีนี้โลหะโบราณเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย เนื่องจาก เทคโนโลยีการ คัดแยกยังยังยังไม่มีอ่ะนะ วิธีหล่อโบราณโลหะมีหลายชนิด แต่ละชนิด จุดหลอมเหลวไม่เท่ากัน และ จุดเย็นตัวก็ไม่เท่ากันต่างเวลากันต่างชนิดต่างเวลาเพราะฉะนั้นในเวลาเวลาที่เย็นตัวเนี่ยอะไรที่เย็นตัวก่อนบางทีก็ดึงก็หดล้างตัวเองเขาหดตัวเย็นตัวนะครับ ก็ดึงล้างตัวเอง จึงเกิดทำให้พระเนี่ย เป็นร่องรอยเหี่ยว เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นผิวมะละ นะครับ สีเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับเหลืองอมเขียวพวกเราสังเกตอย่างเงี้ยนะครับดูอย่างนี้ เหลืองอมเขียวแห้งๆนะครับแห้งๆ ผิวเนี่ย ตึงแต่ไม่เรียบอ่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าแม่พิมพ์นี่ตึงแต่ข้างหลังนี่ใช้ตะไบเอานะครับ จะเป็นแบบนี้เนี่ยหล่อออกมาแล้วมักจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้านี่คือตึงนะ ตึง แต่ไม่เรียบเนื่องจากเป็นหล่อโบราณให้พวกเรา นึกถึง นึกถึงเหรียญปั๊มอ่ะนะครับเปรียบเทียบกับเหรียญปั๊มนะเหรียญปั๊มเนี่ยรายละเอียด รายละเอียดเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับการแกะพิมพ์ สำหรับ ทำการเทหล่อพระหล่อโบราณเลยนะ มีรายละเอียดที่คมชัดลึกเหมือนกัน นะครับทีนี้พอเทหล่อออกมาแล้วเนี่ยเราดูธรรมชาติเบื้องต้นก่อน นี่คือรอยตะไบ บางทีพูดข้ามไปข้ามมานะขอโทษนะพวกเรา อันนี้รอยตะไบ ตะไบเก็บงานอ่ะเพราะว่างานเนี่ยพอเทหล่อออกมาก็จะมี มีตรงนั้นเกินมีเนื้อเกินมีรอยรอยสลาก หรือรอยตกแบบ ช่างเขาเรียกว่าตกแบบก็คือมีเส้นขาดขาดเกินเกินมานะครับแตกจากแม่พิมพ์มา ก็จะเก็บก็จะเก็บงานตะด้วยงานตะไบนี่อย่างนี้นะครับเก็บตะไบ เป็นอย่างนี้ มีตำหนินะแต่ผมไม่ได้เน้นตำหนินะพวกเรา เพราะว่าพระบางทีเราไม่เคยเจอไปเจอเราก็คือถึงเวลาก็จำตำหนิไม่ได้ลืมหมด ลืมหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาเน้นเรื่อง ศิลปะเชิงช่าง อันนี้ผิวเนี่ยเป็นมะละมะละแบบเนี้ยนะดูอกดูอก หดภาพนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผิวเป็นแบบนี้ตึงนะผนังตึงนะ ตึงนะครับแต่ว่าไม่เรียบนะจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ปูจะเป็นเป็นปูดนูนเนี่ยหยาบๆแบบนี้ผิวมะละแบบผิวมะละมะละอย่างนี้นะครับผิวมะละ เหลืองอมเขียวแห้งๆรอยตะไบ รอยตะไบ ถ้าถ้าสมมุติว่าตะไบ ตะไบแล้วแต่ช่างนะครับช่างบางทีตะไบจากหน้าไปหลัง ถ้าตะไบจากหน้ามาหลังเนี่ยหลังก็จะมีขอบขอบเนี่ยขอบปิ้นอย่างเงี้ย ปิ้นอย่างเงี้ยเห็นพวกเราเห็นไหมตรงขอบในด้านบนเนี่ย ปิ้นออกมาอย่างนี้นะครับ ในองค์เดียวกันบางทีก็มีทั้ง มีทั้งตะไบจากหน้ามาหลังและจากหลังไปหน้านะผสมกันแล้วแต่ช่างอะนะครับ แล้วแต่ช่าง พวกเรา สีตรงนะสีผมไม่เพี้ยนนะสีโทรศัพท์ไม่เพี้ยนนะครับสีตรงกับองค์จริงนะ สีตรงกัน นะครับแห้งๆแบบนี้ ต่อช่อชนวนที่นี่ที่ก้นตรงนี้ อ่ะศิลปะเชิงช่างพวกเรา ศิลปะเชิงช่างเนี่ยหมายถึงว่า ช่างเนี่ยเวลาแกะพิมพ์นะ เวลาที่ช่างเขาแกะพิมพ์เนี่ย นึกให้นึกถึงพวกเราพวกเราให้นึกถึง การแกะ การแกะเหรียญปั๊มแม่พิมพ์เหรียญปั๊มอ่ะ แม่พิมพ์เหรียญปั๊มเนี่ยคือ ดีตรงที่แกะรายละเอียดอะไรลงไปก็ปั๊มติดหมดทุกอย่าง และซึ่งความจริงแล้ว แม่พิมพ์ในการทำหุ่นเทียนหล่อพระเนี่ยแม่พิมพ์ก็แกะรายละเอียดครบถ้วนนะ แล้วคมชัดนะ องค์เล็กๆเล็กๆเนี่ยนิ้วเป็นนิ้วนะครับนิ้วเป็นนิ้วเลยนะแต่ทีเนี้ย อันเนื่องมาจากกรรมวิธีการหล่อโบราณเนี่ยทำให้รายละเอียด จึงติดบ้างไม่ติดบ้าง บางทีก็ขาดไปเลยนะครับ นะครับเป็นอย่างนี้แต่ว่าเรายังสามารถดูศิลปะเชิงช่างได้ซึ่งเป็นจุดพิจารณาที่ผมใช้มาตลอดนะครับแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านท่านก็ใช้แบบนี้แหละ นะ พระเก๊มันจะเบลอ พวกเราดูเดี๋ยวผมจะให้ส่องดูนะ คือช่างเวลาแกะพิมพ์นะ แม่พิมพ์เดี๋ยวคมชัดลึกเนี่ยพวกเราดู ต่อให้ติดมั่ง รอติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ยภาพโดยรวมทุกส่วนเนี่ย เนี่ยตรงตรงตรงฝ่าพระหัตถ์เนี่ย ในองค์สวยๆนะ ที่หล่อติดชัดๆนี่นิ้วเป็นนิ้วเลยนะนิ้วเล็กๆเล็กๆนี่แหละ นะครับแต่หายาก แต่หายากแพงเลยล่ะ <laughs> หนึ่งในห้าพันหนึ่งในหมื่นนะประมาณอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าสวยละเนี่ยอย่างนี้พวกเราดู ดูนะเห็นไหมลึกเห็นไหมครับมีมิตินะองค์พระมีมิตินะครับ ดูเส้นชายจีวรจีวรเนี่ยจีวรอันนี้จีวร เส้นเนี้ยนี่นี่นี่เส้นจีวรนะนี่เส้นจีวรนี่สองข้างเนี่ยนี่ เส้นจีวรนะครับ พวกเราดูเห็นไหม เห็นไหม สามารถใช้คำว่าคมชัดลึกได้เลยนะเพียงแต่ว่าเป็นพระหล่อก็หล่อแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับติดไม่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเหรียญปั๊ม เห็นไหมครับมีมิติหูเป็นหูมีตาจมูกปาก นะครับพระเกศ อยู่เส้นสังคตินี่ ชายจีวรเส้นสังคติทุกอย่างเห็นไหมครับชัด ชัดเลยลึกเลย ต้องชัดๆแบบนี้นะพวกเรา นี่บัว เห็นไหมครับ เนี่ยศิลปะเชิงช่างแล้วแกะบัวเนี่ยก็เป็นมิติอย่างเนี้ย มีมิตินะครับ เห็นฝ่าพระบาทพระเท้าเท้าเนี่ยเห็นไหม องค์นี้ก็มีมีติดนิ้วอยู่หลายนิ้วนะเนี่ย อ่านะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ดูลึกๆดูมุมนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ แกะลึกเลยลึกเลยเนี่ยแกะลึกเลยอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ช่างที่เป็นยอดฝีมือเขาจะประมาณว่าฝากฝีมือไว้ในในชิ้นงานนะ สร้างชื่อเสียงฝากฝีมือเพราะนั้นจะไม่มีงานที่แบบว่าทำเอาแบบมักง่ายไม่มี นะครับไม่มี แม่พิมพ์จะสวยมากนะเอาดูองค์อื่น ดูองค์นี้ มีหลายองค์ โชคดีมีหลายองค์เราก็ได้ดู มากหน่อย เห็นไหม วันนี้เน้นเรื่องนี้นะครับเน้นเรื่องศิลปะเชิงช่างนะ พวกเราเห็นไหมครับทุกสัดส่วนที่มีมิติหมดเลย มีมิติทั้งหมดเลย มีทั้งหมดประมาณสิบพิมพ์เห็นจะได้เก้าพิมพ์สิบพิมพ์ นะ เก้าพิมพ์สิบพิมพ์ก็ก็เหมือนกันก็ช่างแกะก็ก็มีมิติก็ลึกชัดอย่างเงี้ยทุกองค์แหละ เห็นไหมอ่านะครับเอาดูองค์อื่นองค์อื่น มีหลายองค์ เห็นไหม มีมิติ เป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับเนื่องจากว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยที่มากับหุ่นเทียนใช้หลายครั้งเนี่ยเทียนเนี่ยใช้หลายครั้ง นะครับบางทีก็หล่นพื้นก็หยิบขึ้นมาใช้ต่อนะครับก็จะมีเม็ดทรายเม็ดอะไรปนมาบางทีก็มากับดินขี้วัว อ่านะ ผิวมะละมะละแบบนี้นะครับพวกเราแห้งๆเหลืองอมเขียว มิติคมลึก มิติเงี้ยชัดเจนมิติชัดเจนเนี่ย มิติของพระนี่ชัดเจน มิติของพระนี่ชัดเจนทุกสัดส่วนเลย ดูคลิปซ้ำๆนะพวกเรานะ ดูซ้ำๆ ดูอีกดูอีก เห็นไหม เห็นหน้าไหมหน้าเหมือนเหมือนกันเลยนะ <laughs> หน้าเหมือนเหมือนกันนะก็แม่พิมพ์เดียวกันอ่ะ นะครับ จำหน้าพระพักไว้นะ หน้าแบบนี้ เมื่อ เมื่อราวๆสักปี จัดแปดสามเก้า สี่ศูนย์ประมาณนี้ ยังไม่ถึงวิยังไม่ถึงวิกฤตต้มยำกุ้ง องค์นี่จะสภาพสวยๆอย่างเงี้ยพันห้านะองค์สวยๆนะ พันห้า ตอนนั้นพระยังหาได้เยอะอยู่แต่มาตอนนี้หาแทบไม่ไม่มีเลยหาไม่เจออ่ะหามีน้อยมากแล้วอ่ะนะครับราคาก็ไปก็ประมาณพันปลายไปถึงหมื่นเศษๆแล้วล่ะหมื่นกว่าๆหมื่นนิดๆแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพราะเก่าโบราณพวกนี้ หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีก แต่ว่าโอกาสที่พวกเราจะเจอเนี่ย ผมเชื่อว่ายังมีอยู่นะคนที่เขาไม่รู้อ่ะยังมีอยู่ คลิปปิ้นอย่างนี้ไหมตะไบมาจากด้านหน้าก็มาเป็นปิ้นขอบอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะเกิดเป็น เนื้อที่ไม่เต็มมาหลอกแล้วไม่เต็มมาสภาพอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ครับหล่อแล้วไม่เต็มเป็นอย่างนี้นะ ดูดูดูมิติพระดูมิติพระ เห็นไหมครับ องค์พระนี่มีมิตินี่ชัดเจนมากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเป็นเหรียญก็คือคมชัดลึกเลยล่ะนะครับ แม้ว่าวิธีการสร้างการผลิตการเทหล่อเนี่ย จะก่อให้เกิด ก่อให้เกิดจุดด้อยบางอย่างนะครับ เช่นหล่อไม่เต็มเป็นหลุมเป็นบ่อผิวเป็นมะระขรุขระ แต่มิติยังคงต้องมีนะครับเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยมีมิติ แม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยแกะมีมิติ คมลึก เช่นเดียวกับการแกะแม่พิมพ์เหรียญปั๊ม ให้เปรียบเทียบแบบนี้เพียงแต่กรรมวิธีการ ปั๊มออกมากับหล่อมามันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ดูองค์อื่นที่พิมพ์อื่น นี่สองเอาสององค์เลย นี่พิมพ์ บางท่านว่าเป็นพิมพ์พุทธกวัก บางท่านว่าเป็นพิมพ์ รับผลมะม่วง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พิมพ์หายากนะพุทธกวักเนี่ย เห็นไหมครับมีมิตินะ พระมีมิติจะเอาวางองค์เดียวองค์เดียว เห็นไหม เห็นไหมครับ ตำหนิมีนะครับแต่ว่าผมผมไม่เน้นนะเพราะว่าพระมีนับเป็นสิบพิมพ์อ่ะบางพิมพ์ก็มีสองสามแม่พิมพ์ด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้น บอกไปก็ อาจจะเกิดน่าจะเกิดประโยชน์น้อยกว่าที่จะดู ดูให้ดูให้เข้าใจถึงศิลปะเชิงช่างเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับไล่ตั้งแต่พระเกศลงมา ไล่ตั้งแต่พระเกศลงมาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พระเก๊เนี่ยจะเอาพระแท้อย่างเงี้ยแล้วไปถอดพิมพ์นะครับไปถอดพิมพ์ ถอดพิมพ์ก็จะเบลอเบลอ เบลอเบลอและบวมบวมเหมือนเหรียญเลย สภาพเก๊นี่เหมือนกับเหรียญนั่นแหละนะเหมือนกัน มาดูนาคปกนาคปกพิมพ์นาคปกพระองค์ไม่ใหญ่นะองค์นิดเดียวนะ ดูมิติพวกเราดูมิตินี่มิติ การแกะพิมพ์เนี่ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะครับ ต่อให้พระสภาพใช้อ่ะ ก็ยังมีสภาพที่เป็นมิติอยู่เลยนะครับ มิติยังอยู่นะต่อให้ใช้ศึกๆนะ เห็นไหมครับอ่ามีดูองค์อื่น อ่ะอีกองค์อีกองค์ องค์นี้เป็นพิมพ์ วันพฤหัสนะอุ้มบาตรน้ำมนต์ เห็นไหมดูหูสิครับในหูเห็นไหมหูหูเป็นหูอ่ะ หูเป็นหูเพียงแต่ถ้าเป็นเหรียญปั๊มเนี่ยก็จะตึงตึงคมคมเลยไง เรียบเรียบตึงตึงคมคมอ่า พระหล่อก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาละมาละ เก๊ถ้าถอดเนี่ย ตามขอบเนี่ยก็จะจะเบลอเบลอจะมนมนจะ slope slope อ่ะ จะ slope slope ดูรู้ว่าเป็นการถอดอ่ะเหมือนเหรียญปั๊มเลยเหมือนกันนะครับหลักการเดียวกัน พวกเราก็ดูเนี่ยวันนี้เน้นพวกเราดูเรื่องศิลปะเชิงช่างคือ มิติของพิมพ์พระเนี่ยอย่างเงี้ย นะ ดูชัดๆธรรมชาติก็พวกเรา น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้อย่างเช่นรอยปลิ้นอย่างเงี้ยตะข้างบนเนี่ย ตะไบ ตะไบจากหลังมาหน้าก็จะมีขอบกระด้งปิ้นขึ้นมาแบบนี้ ถ้าจากหลังจากหน้าไปหลังก็จะเป็นไปเป็นกระด้งที่ด้านหลัง เหลืองอมเขียวแห้งๆที่เห็นสีดำๆก็คือ คราบการเผาไหม้เวลาเท โลหะร้อนๆลงไปในเบ้าพิมพ์ เวลาเทลงไปพวกดินขี้วัวอะไรที่มันติดอยู่ในเบ้าพิมพ์ พอโดนก็ไหม้ ไหม้พอไหม้ก็เกิดเป็นคาร์บอนดำๆนี่แหละนะครับก็ติดอยู่องค์พระอย่างเงี้ยนะครับ แห้งๆอันนี้พระไม่ได้ผ่านการใช้นะพระเขาเก็บมาแต่เดิมนะครับ สนิมมีน้อย สนิมมีน้อยมากเลยทั้งชุดเนี่ย โอเคพวกเรา ดูคลิปซ้ำๆนะดูคลิปซ้ำๆพวกเรา ผมมั่นใจนะ เพราะว่าผมดูแบบนี้มาตลอดอะและที่ได้มาก็วิธีการดูแบบนี้แหละนะครับ ดูศิลปะเชิงช่างอะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มเหรียญหล่อพระหล่อ นะครับ ยิ่งพระหล่อโบราณโบราณเนี่ย ช่างเนี่ยเป็นช่างหลวง เป็นช่างหลวงนะครับคำว่าช่างหลวงไม่ต้องอธิบายเนาะ ช่างหลวงอ่ะฝีมือไม่เป็นเอกก็ไม่ไม่สามารถเข้าไปเป็นช่างหลวงได้ นะครับ ยกเว้น พระอาจจะมีบางบางชนิดนะครับของบางบางเกจิท่านก็ ก็ชาวฝีมือชาวบ้านน่ะ ฝีมือช่างชาวบ้านแกะพิมพ์ก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่านะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพระโบราณเนี่ย แกะพิมพ์เนี่ยจะใช้ช่างฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นมิติพระนี่เป็นเรื่องสำคัญ ดูมิติพระออกเนี่ย ประกอบกับดูโลหะเก่าเป็นแล้วเนี่ยกรรมวิธีการผลิตรู้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย โอกาสโดนเก๊มีน้อย นะโอกาสที่จะได้พระแท้ราคาถูกมีสูงเลย นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบสองนาที กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทีนะ นะพวกเรา กดติดติดตามให้ผมกดไลค์กดแชร์นะแชร์ให้เพื่อน แชร์ให้เพื่อนที่ที่เขาเล่นผ้านะครับจะแชร์ให้เขาไป จะได้เป็นประโยชน์ทั่วๆกัน นะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน ลาไปก่อนสวัสดีครับ